สวัสดีครับผมครับวันนี้พบกันกับบ่าว กายเช่นเคยครับ มื้อนี้ครับบ่าว กายจะพาพี่น้องไปกินหมากหอยครับผมหอยปังครับอยู่ห้วยยี่ห้อครับนี่ นะครับ วันนี้บ่าว กายจะพาเอาหอยไปเฮ็ดแจ่วครับแจ่วจ้ำ จะห่อนบ่คือแจ่วจังก่อนนะแจ่วนั่นแหละครับผม นะครับตอนนี้ก็บรรยากาศยามเช้านะครับเราสิเล่นแดดแน่นะครับเนาะ ตอนนี้ก็ ประมาณ กับ2 โมงแล้วครับพี่น้องอันแดดอ่อนๆ อ่อนนะครับมันแห้งแล้ว นะครับมื้อนี้ผมก็จะไปหาหอยครับ ก่อนไปครับ ขอกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเนาะ ครับ พอตอนนี้ละไปครับผมนะครับตอนนี้เราก็มาทางหวยแล้วครับผมพี่น้อง นี่ครับบรรยากาศยามเช้าครับ เนี่ยพี่น้อง นะครับ ตอนนี้ มันก็ มาห้องครับ นี่ครับเรือ ผมก็จะไปหาอีหมองนี้แล้วครับผมหานี่ ครับพี่น้อง ครับ ตอนนี้ผมก็สิ ลงหากันครับผม นะครับผม ตอนนี้ก็ไม่อยู่ทั้งเดือนนะครับพี่น้อง ผมก็สินะครับพี่น้องผมก็สิหาหมกหอยแถวนี้แหล้วครับพี่น้องเอ้ยนี่งุมหาได้ไหมครับผม เดี๋ยวผมก็ เสือขึ้นเสร็จแล้วครับเดี๋ยวเสือเปียกนะครับ นี่พี่น้อง หอยครับ หอยปัง น้องเอ้ย นี่เนี่ย ไปใส่พี่น้อง นี่ครับผม โอ้ พี่น้อง หอย นะครับ นะครับในซ้ำนี้ครับพี่น้อง ซ้ำนี้ก็จะเฮ็ดครับ นะครับผมกลับมากัน ซ้ำนี้นะครับไปเฮ็ดแจ่วครับผมไปต้มหอยครับผมพี่น้อง นะครับ ตอนนี้ ผมเอาใส่ถุงเรียบร้อยครับบักหอย นะครับผมก็สิไปหาต่อนะครับพี่น้อง ไปหาต่อน้ำมันนี่แหละ นะครับผมผมก็สิ ไปเลยครับพี่น้อง โก้ ครับผม ตอนนี้ก็มาฮอด เห็นแล้วครับพี่น้อง ผมขออนุญาตหาก่อนครับผม หาแล้วผมก็สิตัดไปตอนเฮ็ดแจ่วเลยครับพี่น้อง นะครับผม ผมสิตัดไปตอนเฮ็ดแจ่วครับผม ไปเลยครับผม โก้ ล้างน้ำหนึ่งครับ แอน เทน้ำลง แอน ล้างหม้อ
เติมน้ำ พอ แอน เกลือลงไป คน ทาสุกครับ ทาสุก ระหว่างที่ทาบักต้มบักหอยครับผม ผมก็สิมาเก็บบักพริกดิบ เฮ็ดแจ่ว แอน เก็บบักพริก เฮ็ดแจ่วครับผมพี่น้อง นี่ พริกขี้หนูครับ ใส่หลายบ่ได้ <coughs> มันเผ็ดครับพี่น้อง ใส่หลายเผ็ด ใส่น้อยบ่เผ็ด เท่านั้นแหละ นี่บักหุ่ง เอ้ย เก็บพริกครับพี่น้อง เฮ็ดแจ่วครับ ใส่บ่หลายครับ บ่แดงซ่างมัน แต่มันเผ็ด นะครับผม ล้างครับพี่น้อง <coughs> นี่นะครับผม ล้างแล้ว มาเฮ็ดแจ่วกันครับผม เฮ็ดแจ่วพี่น้อง พริกใส่ไป ใส่ครกไป ใส่ไปครับพี่น้อง นี่ นี่ ตำ แหลกแล้วพี่น้อง ปรุงครับผม ผงนัวครับพี่น้อง ผงนัว ผงนัว ใส่กับหลาย ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ลงไป น้ำปลา แอน สิบลง แอน มะนาว ปาด บีบลง ถิ่มลงไป <coughs> น้ำตาล ใส่ลงไป เตรียมแอน พริกผงลงไป นี่ลงไป แอน คน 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 ชิมเบิ่ง เป็นต้มหัว น้ำตาลใส่อีกพี่น้อง นี่ เฮ็ดบ่หลายพี่น้อง ให้กินบ่เบิด นี่ เดี๋ยวบ่ครับ เดี๋ยวกินบ่เบิด เฮ็ดหลายโพด นี่ครับผม ตอนนี้หอยเฮา เฮ้ย ปรุงแล้วครับพี่น้อง แล้วผมปรุงก่อน สุกแล้วครับ สุกแล้วครับพี่น้อง มันก็นี่ครับ เทเลยครับ โอ้ ฮ้อน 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 เทครับพี่น้อง ครับผม เทเลย พร้อมเสิร์ฟ
กะสวัสดีอีกรอบครับผมพี่น้อง มื้อนี้กะนะครับ หอยที่ไปหามาครับผมพี่น้อง กะก่อนกินก็ขอกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ในยูทูบช่องบ่าว กายนะครับเนาะ นะครับ อันนี้กะอยู่บรรยากาศอยู่สวนของแม่นะครับพี่น้อง หอยที่ไปหามา ไปแจ่วอยู่ถุง พี่น้องเอ้ย กินกลางแดด แจ่วกันพี่น้อง โอ้ย นี่น้ำ โอ้ย ลืมน้ำ อ่ะ เอาอันนี้ก็แล้วกันนะครับ แจ่วครับพี่น้อง ขอกับบ่าว กาย <laughs> นี่กล้องเขา นี่ก็ข้าวเหนียวพี่น้อง นี่ตั้งนี้ สีหอมไหนครับ ซิม ซิม หอย พี่น้อง จิ้ม จิ้ม ผักแม่ แซ่บพี่น้อง ใบข้าวโพด จัดจัด อ้ำเขา จิ้ม หอยปังพี่น้อง หอยปังเบิด เราจะหอยเชอรี่ ผมอยากแม่มแท้เลย เอ้ย หลุด ทำนานพี่น้อง อันนี้หอยปังไงพี่น้อง อันนี้หอยเชอรี่ไหม หอยเชอรี่ ขั้นตอนก็ตาออกครับ บ่ตาออกมันสิเมาพี่น้อง เราก็ตาออก นะครับ ตามอยู่ระวัง นี่เมื่อกี้ครับ เอาถิ่ม นี่ครับตามัน เห็นป่ะพี่น้อง ถิ่มไหมครับ เอาขี้ออก โอ้ ตาออกแม่นพี่น้อง ตาขี้ แทน นะครับพี่น้อง งัดพี่น้อง งัด พบกับบ่าว กาย งัดอย่างเดียว ตาม โอ้ย หอยเบิดคุณภาพ มีคุณภาพพี่น้อง หอยปังนั่งด้วยพี่น้อง จะเรื่องไหม มีตัวใหญ่พี่น้อง เอาตามันออก บรรยากาศสวนผัก แจ่วกับเผ็ดพะโล้ กินน้อยก็หน่อยเถอะ ไม่แบบใหม่ตัวนี้ ดีอยู่ไหนพุ่น กินแน่หรอ เบิดแล้วพี่น้อง ล้างมือ กินแล้วก็ทำสะอาดมือเจ้าของครับ ตอนนี้โควิดมันระบาดแฮงนะครับ กินน้ำไป นะครับ ถ้าท่านผู้ชมหรือ FC ทุกคนครับ ที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้ ถ้ามักคลิปแนวนี้ ก็กดไลค์กดติดตามนะครับเนาะ เทิง YouTube เทิง TikTok นะครับ TikTok เขียนว่ากายนะจ๊ะนะครับ ขึ้น TikTok เลยนะครับผม ก็คลิปนี้ก็ครับ เพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณครับที่เบิ่ง บ๊ายบาย